แล้ว single stroke ก็คือขวาสลับซ้ายใช่ไหม one two set here we go อ่ะ ทำเร็วไปงั้นแหละทำเร็วแล้วมันก็จะดูเท่แบบแต่มันจะมาลงแค่2 4ถ้าเรานับดู 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ikq lebron familyfun นั่นเองนะครับวันนี้ครับเราก็จะมาเรียนกลองครั้งที่ 6 แล้วนะครับทุกคนนะ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ลดความตื่นเต้นลงนะครับก็คือแบบซ้อมมาอย่างดีนะครับซ้อมมาอย่างดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะผ่านไหม
One hour later.
วันนี้เด็กๆจะร้องเพลง ทำ music ใช่ไหมครับ
ใช่
เลว่าจะร้องเพลงอะไรครับสองพี่น้อง พี่เล่นน้องร้องพี่เล่นน้องร้องพี่เล่นน้องร้อง
เดี๋ยว ลองดูนะครับ
ลองดูนะคะ
อย่าคิดแบบนี้อย่าคิดเลย สิ่งที่ตรงนี้เล่นเพื่อนกัน หยุดไว้แค่นี้หยุดไว้เลย โปรดเธออย่าเล่นเกิน
อันนี้คือเราอาจจะแบบลงไม่ได้ทุกตอนนะทุกคนเพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แบบ คือ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าแบบ
YouTube ชอบจับเป็นแบบเสียงเพลง
มันร้องเพราะเกินนะครับ
อันนี้มันร้อง
อ๋อนึก
ทุกคน
แบบเหมือน
ว่านักร้อง
ใช่มันร้องเพราะเกินไง
นึกว่าเปิดเทปอ่ะทุกคนถูก
ใช่ใช่
โอเคเลบอนเราตั้ง metronome ไว้ 70 นะครับ เราจะเล่น single stroke แบบ 16 note แล้ว single stroke ก็คือขวาสลับซ้ายใช่ไหม one two set here we go อ่ะ โอเค ขออีกทีหนึ่งเริ่มต้นสวยๆเลย one e and a two e and a three e and a four e and a ทำเร็วไปงั้นแหละทำเร็วแล้วมันก็จะดูเท่แบบนี้โอเคไหมครับ เป็นแรงบันดาลใจให้หนูว่าเฮ้ยมันเร็วขึ้นได้ไม่ใช่ครูดิงให้ทำเร็วแบบนี้ตอนนี้นะ โอเคนะ คราวนี้อันใหม่มือขวาจะไปอย่างนี้ครับเราจะพูดเหมือนเดิมเลย พาลาดิดเดิล เห็นนะ เสร็จปุ๊บอีกชุดหนึ่งก็จะต้องเริ่มด้วยมือซ้ายใช่ไหมใช่ แล้วก็เหมือนเดิมเลย แต่มันจะมาลงแค่2 4ถ้าเรานับดู 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a เสียงมันฟังดูวุ่นๆไปงั้นแหละ
โอ้โห
ลองตีช้าๆดูมันไม่ได้ยากอย่างที่เห็นนะครับ จำได้ไหมลูกย่าน hi-hat เนี่ยมันคือย่านอะไร เสียงอะไร
เสียงสูงครับ
เสียงอะไรเหมือนยุงอะไร
เสียงแบบ เสียงสูงเสียงแบบเสียงแหลมอะครับ
โอเคเสียงแหลมเมื่อกี้กูทิ้งนั่งตรงนี้เข้าหูทุกดอกปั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 กถ้าเลบอนตีอย่างนี้ โอ้โหมันจะ มวลมันใช่ไหมเท้าเนี่ยดังได้ลูกเท้าเนี่ยดังได้แต่มือเนี่ย hi-hat เนี่ยพยายามเบาเข้าไว้คิดแบบ over ไว้เลยว่าฉันจะเบาแบบ over แล้วมันจะออกมาพอดีลูกโอเคไหมครับดังนั้นพยายามควบคุมให้ดี แบบนี้ถ้ามือของเลบอนเนี่ยสูงขึ้นมาเลยถึงตรงอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ใช่แล้วมัน โอเคไหมแต่ตอนเด็กๆครูทิงก็ตีแบบนี้เหมือนกันแหละโอเคแต่ว่ามาเจอครูทิงละจะได้มีทางลัดหน่อยดีไม่ดีลูกนะให้ประสบการณ์คุณครูมันสอนว่าถ้าเลบอนหนูอยากจะตีกลองเพราะ hi-hat ต้องลดเสียงลงหน่อยกระเดื่องเพิ่มขึ้นมาได้โอเคไหมครับมา โอเค
วันนี้เลบอนได้อะไรบ้างคะ เป็นยังไงบ้าง
รอบที่6แล้ว
เรียนที่6แล้วเหรอคะ วันนี้เรียน
จริงๆรอบที่7นะแต่ว่ารอบนั้นครูไม่มา
วันนี้น้องเรียนเรื่องอะไรครับ
โน้ตอะโน้ตอะ
อะไรครับ เรียนเรื่องอะไรครับ วันนี้เรียนมีการอ่านโน้ตใช่ไหมคะ นอกจากการฟังใช่ไหมครับ
ใช่
ถามคุณครูซิวันนี้เลบอนเต็ม10เลบอนต้องเอาไปปรับปรุงหรือว่ามีอะไรอีกครับ
น่าจะต้องเอาไปปรับปรุง10เลย
ต้องไปปรับปรุง10แสดงว่าต้องขยันมันฝึกซ้อมมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
การบ้านเยอะมากเลย
อ๋อ
การบ้านเยอะเหรอ โอเค เลบอนทำได้ไม่เร็วเลยนะครับ เลบอนก็เรียกว่าการเรียนรู้ของเขาเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วเนาะ แล้วก็วันนี้ก็คือเสริมในเรื่องของโน้ตนะครับ แล้วก็เสริมในเรื่องของการเอา rudiment ไปใช้ เลบอนมีวิธีการตี rudiment แบบ paradiddle อันใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะเราควบคู่กันไปเนาะ แล้วครูทิงรู้เลยว่าถ้าเป็นเรื่องเพลงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เลบอนสามารถดูแล้วก็แกะได้ เขาสามารถทำแบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่หนูเก่ง หนูไปทำในฝ้าของหนู โอเคไหมครับ
ครับ
นะ หรือถ้ามีเพลงไหนที่อยากเล่นจริง ๆ มาบอกครูทิงได้ แต่ในจังหวะนี้เราพูดกันแล้วว่าเราจะปรับพื้นฐานกัน เพราะฉะนั้นเราทำในสิ่งนี้โอเคไหมครับ
ครับ
โอเค ตามนั้นเลยเอากลับไปฝึกซ้อม
โอเคครับแล้วใคร ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง ikq lebron FamilyFun ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยวอย่าลืมไป
สวัสดีครับ
กดติดตามช่องเขาครับชื่ออะไรนะ
Tempo อะไรนะ
Tempo
by
by
Tempo by tingper ครับผม
ตอนนี้เลบอนอยู่ที่ไหนนะครับ
Tempo Drum Shop ครับ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวครั้งต่อไปมาดูผลงานของเลบอนกับคุณครูต่อนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครั
ครับสวัสดีคร
บ๊าย
บบ๊ายบายคัรับ
บ
บาย